สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะ ทุกคนเป็นวันพุธช่วงแบบเย็นๆแล้วนะคะ ก็อากาศทางบ้านวันวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็มีฝนตกลงมาแบบปรอยๆนะคะ ตอนประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ ตอนเช้าแล้วก็จนถึงประมาณ เกือบประมาณบ่ายสามนะคะ ก็หยุดตกนะคะ ก็อากาศกำลังแบบเหมือนเย็นสบายดีนะคะ แล้วอากาศแต่ละพื้นที่เป็นไงบ้างคะช่วงนี้แบบเย็นหรือยังหรือว่ายังร้อนอยู่ทุกคน ก็ยังไงอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน วันนี้นะคะวันก็อย่างก่อนอื่นนะคะ วันจะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันนะคะ แล้วก็กดติดตามวิดีโอของวันนะคะ ตอนนี้วันก็ได้ ห้าพัน Subscribe แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนนะคะ <laughs> เริ่มต้นมาก็ขอบคุณก่อนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ วันจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ เมื่อประมาณ สอง เดือน สาม เดือนที่แล้วนะคะ วันเคยลงคลิปเกี่ยวกับอ่า IRS เนี่ยนะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่า IRS นะคะสามารถจะ เข้าไปนะคะดูธุรกรรมในบัญชีของคุณนะคะ แล้วก็สามารถจะเข้าไป จะบอกว่าทำอะไรก็ได้นะคะในบัญชีของคุณนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งนะคะก็ไม่คิดว่ามันจะ <laughs> มีเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันก็ติดตามข่าวเรื่องนี้นะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะ เขาก็มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ที่ทำงานของวันนะคะ ก็มีการพูดถึงนะคะ เพราะว่าวันกับเพื่อนนะชอบคุยเรื่องนี้กันนะคะ ก็ ติดตามข่าวมาเรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนกับว่าทางประธานาธิบดีโจไบเดนอะไรประมาณนี้นะคะ แกได้เหมือนกับเสนอนะคะบิลตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็คือ IRS นะคะ สามารถเข้าไปดูนะคะ บัญชีของคุณนะคะ บัญชีธนาคารนะคะ ของคุณได้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกรรมอะไรนะคะ คือเขาเริ่มต้นที่ประมาณ หกร้อย เหรียญนะคะ คนไหนที่มีการทำธุรกรรม หกร้อย เหรียญนะคะ ขึ้นไปนะคะ เขาเริ่มต้นจากตรงนั้นนะคะ ก็ IRS เนี่ยสามารถจะ <coughs> เข้าไปดูนะคะ ก็คือธนาคารเนี่ย จะต้อง report ให้กับ IRS นะคะว่า มีการทำธุรกรรมอะไรบ้าง จะเกิดขึ้นกับแบงก์ใหญ่ๆนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ Bank of America อะไรพวกนี้นะคะ Wells Fargo อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีแบงก์ที่แบบใหญ่ๆนะคะ ก็เหมือนเขาจะ สามารถเข้าไปเช็คได้นะคะ ถ้าเกิดว่าบิลตัวนี้ผ่านนะคะ แต่ว่าช่วงแรกนะคะที่เขาเสนอเข้าไปก็เหมือนแบบเริ่มต้นที่ หกร้อย เหรียญนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเหมือนเขาแบบเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ เขาก็เปลี่ยนมาเป็น หนึ่งหมื่นเหรียญนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ อ่า ถ้าเกิดบิลตัวนี้ผ่านนะคะ ก็จะเป็นคนไหนนะคะที่มีทำธุรกรรมนะคะ หรือมีเงินในบัญชีนะคะ หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะ เขา ธนาคารนะคะก็จะ report ไปที่ IRS IRS ก็สามารถจะเข้ามาเช็คธนาคารของคุณได้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็รอติดตามข่าวเรื่อยๆนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อย่าง วันว่านะความคิดของวันเนี่ยเอา ส่วนตัวนะคะ คือเงินเราจะมากจะน้อยนะคะ มันก็ ไม่น่าจะให้ รู้อยู่นะคะว่า IRS น่ะเขาเขาใหญ่นะคะ เขาสามารถจะเข้าไปเช็คอะไรได้ แต่ว่าเราทำงานเนี่ยเหมือนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็เสียภาษีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราก็ไม่อยากให้ ใครเข้าไปเช็คนะคะ เผื่อเขาไปทำอะไรอะไรเงี้ย ใครไม่รู้จะไว้ใจได้ไหมนะ เพราะว่าเขาจะอาจจะไปถอนเงินเข้าเงินออกของเรานะ ใครจะไปรู้นะคะ ก็เหมือนเหมือนกับว่า IRS อ่ะ ห <clears throat> รือทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะประมาณเช็คว่าเราได้เสียภาษีไหมเงินที่ได้มาอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นพวกที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก Amazon อะไรพวกนี้นะคะ ขายออนไลน์ พวก eBay อะไรพวกนี้นะคะ ว่ามีการเสียภาษีถูกต้องไหมอะไรประมาณนี้นะ ก็ความคิดส่วนตัวมันนะเขาน่าจะไป ดูตรงนั้นนะคะ เพราะว่า รายรายรับของอ รัฐบาลนะคะ มัน เหมือนตกนะคะ ก็ เงินก็จะหมดอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนจะจะเช็คค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขามาเริ่มต้น เขาเปลี่ยนใหม่นะคะ เขาเสนอไว้ที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะ ถ้าใครมีการทำธุรกรรมนะ IRS เขาก็ นะคะ จะสามารถเข้าไปเช็คบัญชีของคุณได้นะคะ ทีแรกนะ หกร้อย เหรียญมันบอกโอ้ย เงิน เยอะสำหรับเรานะ หกร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าประเทศใหญ่ๆนะ คุณจะมาเช็ค หกร้อย เหรียญเนี่ยมันก็แย่อยู่นะ ก็ที่ทำงานมานะ กับเพื่อนมันก็คุยกันแบบเพื่อนแบบ ไม่ชอบเลยนะคะว่า อ่ามันเป็นอะไรที่ส่วนตัวนะคะ คือทุกคนรู้แหละ IRS หรือรัฐบาลเนี่ยยุคไหนเนี่ยเขาจะ มันเหมือนมันออกจะออกกฎมาอย่างเงี้ยมันมันไม่แฟร์สำหรับคนทำมาหากินอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของวันกับเพื่อนนะ <laughs> ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน โอเคค่ะ มาต่อกันเรื่องนี้เลยนะคะ เรื่องอ่าการโหวตนะคะของ รัฐบาลตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆ แล้วก็มีการ shutdown ของ government นะคะ แล้วก็ government default นะคะ ที่เขาโหวตกันนะคะ ก็ก็คือการตกลงกันไม่ได้ระหว่างเดโมแครตนะคะ แล้วก็ริพับลิกันเนาะ ก็ทำให้นะคะการโหวตใน Senate ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ในเรื่อง government shutdown นะคะ แล้วก็ government default นะคะ ซึ่งนะคะจะเป็นครั้งแรกของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ Government default ตัวนี้นะคะ ถ้าไม่เพิ่มเพดานหนี้นะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องที่ รัฐบาลนะคะไม่มีเงินจ่ายเกี่ยวกับทุกอย่างนะคะที่รัฐบาลเคยจ่ายนะคะ อย่างเช่น อะไรอะคนแก่ที่ได้รับเงินนะคะบำเหน็จบำนาญอะไรพวกนี้นะคะ อย่างเช่นพวก เอส เอส ไอ เอส เอส เอ็น อะไรพวกนี้นะคะ Medicaid Medicare ใช้ Tax Credit ด้วยนะคะ แล้วก็งบเกี่ยวกับโรงเรียนต่างๆนะคะ ประมาณนี้นะ ซึ่งผลโหวตในเรื่องนี้นะคะ ก็สรุปแล้วก็คือไม่ผ่านนะคะ ส่วน government default นะคะก็ จะเกิดขึ้นนะคะ อีกประมาณช่วงแรกๆนะคะเขาออกเขาออกข่าวมามันจะอยู่ราวๆประมาณวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ อาจจะเกิดก่อนหรือเกิดหลังนะคะ แต่ว่ามาวันนี้ที่วันฟังข่าวนะคะเขา เขาบอกว่ามันจะ วันสุดท้ายน่าจะเป็น วันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก่อนก็ได้ เขาบอกว่างั้นนะคะ ซึ่งแล้วก็มีเรื่องของ government shutdown นะคะ ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ก็คือเที่ยงคืนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข่าวตรงนี้ Senate ของ จี โอ พี นะคะ หรือ Republican นะคะ ก็โหวตให้กับ government shutdown นะคะ แล้วก็ government default นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ government default นะคะ ก็คือรัฐบาลนะคะ เงินหมดคลังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆเนาะภาษาบ้านๆเรานะคะ ก็คือเงินหมดนะคะ ถ้าเกิดเขาโหวตไม่ผ่านจริงๆนะคะ ก็จะเป็น เกิดการ เหมือนกับ bank collapse นะคะ ก็คือรัฐบาลเนี่ยมีการใช้จ่ายนะคะมากกว่ารายรับนะคะที่รับเข้ามานะคะ ซึ่งก็เกิดขึ้นทุกสมัยนะคะของแต่ละชุดของรัฐบาลนะคะทุกคน แต่ว่า government default นะคะไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกนะคะของอ่า อเมริกานะคะ ถ้าเกิดเขาตกลงกันไม่ได้ก็คือ จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ส่วน government shutdown นะคะ ก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ก็ก็ถือว่าไม่ดีเหมือนกันนะคะทุกคน คือวันนั้นนะคะที่มีการโหวตนะคะในเรื่องนี้นะคะ ก็ ระหว่างชัคชูเมอร์แล้วก็มิช แมคคอนเนลนะคะ ก็มีการแบบพูดโต้ตอบกันนะคะ ก็ไม่ยอมกันนะคะ ชัคชูเมอร์ก็แบบอารมณ์เสียนะคะ แบบ upset นะคะ ก็ พูดในทำนองว่าก็คือ อ่า Republican เนี่ยไม่ support นะคะ ก็จะทำให้รัฐบาลนะคะไม่มีเงินจ่ายนะคะ เขาพูดออกมาเองนะคะ ไม่มีเงินจ่ายให้กับ เอส เอส ไอ เอส เอส เอ็น อะไรพวกนี้นะคะ ใช้ tax credit คือ อ่า ทุกส่วนที่คุณได้รับเงินจากรัฐบาลนะคะ ก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ ก็จะมีผลกระทบขึ้นนะคะ ส่วนนะคะมิช แมคคอนเนลนะคะเขาก็บอกว่า เดโมแครตอะสามารถจะผ่านบิลตัวนี้ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ทำไปเลยอะไรประมาณนี้ไม่ต้องมาให้เขาแบบ ริพับลิกันมาสนับสนุนหรอกอะไรเหมือนพูดประชดประชันกันนะนะทุกคนที่วันฟังนะคะ อาจจะฟังผิดหรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าจะผิดนะ ก็รู้สึกว่า ทั้งมิช แมคคอนเนลแล้วก็ชัคชูเมอร์นะคะ ค่อนข้างจะอารมณ์เสียโดยเฉพาะชูเมอร์นะคะ อารมณ์เสียมากนะคะ เขาพูดแบบเขาเรียกอะไรอะไม่ใช่ตัวของแกคืออารมณ์แบบ ทุกคนต้องไปดูนะคะ วันดูแล้วกันก็ โอ้ แกก็แบบอารมณ์เสียจริง ๆอะนะ จริงๆอะถ้า government shutdown นะคะ ทุกคนแพ็กเกจต่างๆ ที่เราแบบรอฟังกันอยู่นะ มันจะผ่านเหรอเพราะว่าก็ไม่มีใครทำงาน แล้วเขาจะมีการโหวตกันได้ยังไงเนาะทุกคนมันก็งงๆอยู่นะ <laughs> คือถ้าเขาทำงานร่วมกันระหว่างอ่า Republican กับ Democrat นะ จริงๆอะทำงานร่วมกันก็น่าจะแบบโอเคนะทุกคนแต่ว่าการเมืองอะนะมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะ <laughs> ดุดันนิดนึงนะคะ เวลาทางนี้การเมืองดุดันก็ดุดันจริง ๆนะคะ แล้วก็แต่ว่าพูดถึงว่าเขาก็เหมือนกับเสนอแต่ละแพ็กเกจอ่าแต่ละแพ็กเกจนะคะก็ เหมือนกับเขาต่อสู้เพื่อประชาชนนะวันว่านะทางอเมริกานะคะ ทุกคนก็อาจจะมีเบื้องหลังหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบแต่เท่าที่ดูนะคะ แต่ละแพ็กเกจที่เขาเสนอเข้าไปเนี่ยค่อนข้างเขามีจุดจุดประสงค์เหมือนกับจะช่วยคนอยู่ช่วยประชาชนเขาอยู่นะคะ มันก็ก็หวังว่ามันจะผ่านไปด้วยดีนะคะ คือถ้าในเรื่องนี้นะคะ การเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าไม่ผ่านอันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าทางเดโมแครตนะคะเขาจะเอาเข้าไปในแพ็กเกจตัว สามจุดห้า trillion ไหมอ่ะ ก็คือถ้าเอาเข้าไปตรงนั้นอ่ะ คือเขาก็ผ่านโดยที่แบบว่าจะใช้ระบบพิเศษนะคะ reconciliation นะคะ โดยที่ไม่ต้องให้พรรค Republican สนับสนุนนะคะ แต่ว่ายังไงนะไอตัวนี้มันสำคัญ เขาก็อยากจะให้ทาง Republican นะคะ มีการโหวตร่วมกันนะคะ ว่าเหมือนกับมีการทำงานร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะอ่า Republican เป็นรัฐบาลนะคะ Democrat เป็นฝ่ายค้านอะไรเงี้ย มันก็มีเรื่องนี้นะคะที่โหวตให้มีเพิ่มนะคะเพดานหนี้ขึ้นไปนะคะ ก็เดโมแครตเขาก็สนับสนุนนะ แต่พอตอนนี้เดโมแครตมาเป็นรัฐบาลใช่ไหมคะ เขาก็อยากให้ทาง Republican นะคะทำเหมือนเขามั่งเหมือนสมัยก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันกลับกันนะคะ ทีนี้ทางเดโมแครตก็ต้องมาดูอีกนะคะว่าถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้แล้วนะคะ เขาจะเอาตัวนี้เข้าไปในแพ็กเกจตัว สามจุดห้า trillion ไหมนะคะ ก็มันก็จะมีการเลื่อนอีกนะคะไอตัว หนึ่งจุดสอง infrastructure นะคะ ซึ่ง Nancy Pelosi นะคะ ตอนนี้แกบอกว่า จากที่เขาจะโหวตวันจันทร์วันจันทร์ใช่ไหมคะที่ผ่านมาเขาเลื่อนมาเป็นพรุ่งนี้นะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันจะ delay อีกหรือเปล่านะคะ ต้องมาดูกันนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจตัว สามจุดห้า เนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็เขาอยากให้มันมาพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องมารอดูนะคะว่าพรุ่งนี้น่ะมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ คลิปนี้วันก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนปลอดภัยกันทุกคนค่ะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ